มาดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าครับ เรื่องนี้ก็เพิ่งมาเมื่อวานอ่ะ
ดิฉันไปตัดไฟนะคะดิฉันบอกก่อน
อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมดิฉันจะไม่รู้ ไอโอ
เอา
มันมีทุกพรรคคุณ มีทุกพรรคอยู่แล้ว
อันนี้จะกลายเป็นกล่าวหาเดี๋ยวเขาฟ้องคุณนะ
ก็ฟ้องค่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็ปิดสเปกเตอร์ซีไปเลยค่ะถ้าเกิดจะฟ้องแล้วมันไม่มีมันก็ต้องมีหลักฐานสิคะถูกไหมคะ
อุ้ย
แล้วประเด็นที่สองนี่ถ้าจะบอกว่าไม่ได้ลงเลยออกมาโวยวายทำไมไม่ไปลงพรรคอื่น
อ่าใช่หรือเปล่า เออ
ลงปฏิริษีพรรคอื่นก็ได้
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วทำไมถึงไม่ลงแล้วทำไมถึงต้องมาบอกว่าเคารพในการตัดสินใจของพรรค
อืม อืม
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะลงต่อ
อืม
นะคะแล้วก็ไม่ได้เคยไปสมัครพรรคไหน
คนนี้แหละที่ติดยา อ้าวสรุปไปเอามาจากไหนครับติดยา ล่าสุดโดนแฉว่าเล่นยา สลิงแตก สสพม่า ใช่เหรอ งงละ มันมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย
ไม่เคยไปคุยกับพรรคไหนด้วยซ้ำ
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้คำข้อครหาที่ว่าว่าไม่ได้ลงต่อแล้วมาโวยวายเนี่ย
อ่า ฮะ ฮะ
คุณต้องลบออกไปจากซีเลบัมสมองของคุณได้เลยไอ้พวกคนที่มาคอมเมนต์ที่ฉันเป็นหมื่นเป็นแสนคอมเมนต์เขาคอมเมนต์เดียวกันไอ้สเปกเตอร์ซีที่อยู่ชั้นสี่
อ่า อ่า เอา
ตึกอนาคตใหม่เนี่ย
เอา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 อย่างนั้นเลยเหรอ
นะคะนะคะ
เอาอันนี้ผมไม่รู้นะมีด้วยเหรอฮะผมไม่รู้อันนี้คุณคุณรู้
ไม่งั้นดิฉันนี่ไม่งั้นดิถ้าคุณไม่หยุดดิฉันไปตัดไฟ
อุ๊ยที่โรงเรียนผม
ใช่เหรอฮะ
นะคะดิฉันบอกก่อน
อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมดิฉันจะไม่รู้
เอา
ไอ โอ มันมีทุกพรรคคุณ มีทุกพรรคอยู่แล้ว
อันนี้จะกลายเป็นกล่าวหาเดี๋ยวเขาฟ้องคุณนะ
ก็ฟ้องค่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็ปิดสเปกเตอร์ซีไปเลยค่ะถ้าเกิดจะฟ้องแล้วมันไม่มีมันก็ต้องมีหลักฐานสิคะถูกไหมคะดิฉันไปตัดไฟ
อ้าว ยังไง สรุปพรรคส้มชั้นสี่มี ไอ โอ หรือเปล่าครับ สเปกเตอร์ ซี มีหรือเปล่า ฟ้องถึงที่สุด ทิศนา อดีตสสพรรคประชาชนเดือดเต็มเตรียมฟ้องอมรรัตน์อดีตสสพรรคก้าวไกล หลังโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าไม่ว่าองค์กรใดก็ไม่ควรเป็นแพะรับบาปให้กับคนที่พังตัวเองด้วยสารเสพติด เอาแล้วฟ้องได้ไงเขาไม่ได้พูดถึงใครนี่ คุณอมรรัตน์เขาโพสต์ถึงใครเจาะจงเป็นพิเศษเป็นพิเศษพิเศษหรือเปล่า ไม่ใช่พิเศษนะ เตรียมตัวรับหมายศาลค่ะ ฟ้องถึงที่สุด ลบโพสต์ทำไม อี ไร้จิตสำนึกเคยรักมากก็เกลียดมากได้นะคะ เอ้าลบไปแล้วเหรอ เอ้าเขาไม่ได้พูดถึงใคร มันผิดข้อไหนวะ ไม่รู้ว่าหมายถึงใคร คือในโพสต์มันมีเจาะจงป่ะ หรือว่าโพสต์มันก็คือโพสต์แค่นี้เลย คือโพสต์แค่นี้เลย งงละ เรื่องราวมันเริ่มซับซ้อนแล้ว สรุปตอนนี้งงแล้วว่าพรรคส้มมี ไอ โอ จริงเปล่า โพสต์แค่นี้แต่ว่าสลิงแตก สไลด์หน้ามารับ ตอนแรกไม่รู้ว่าใคร ตอนนี้กระจ่างแล้ว ดูร้อนตัวนะ นึกว่าหมายถึงใคร อันนี้ผมสารภาพตามจริงไม่รู้จริงๆครับ ตอนนี้ชัดเจน เนี่ย แก้วตาแฉ สเปกเตอร์ ซี ชั้นสี่ ตึกอนาคตใหม่ แหล่งทำ ไอ โอ พรรคประชาชน คุยทุกเรื่องกับสนธิ โอ้โห วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ นางสาวแก้วตาอดีตสสกทมพรรคประชาชน
ป้าอมอนชอบโพสต์แบบมนุษย์ป้าแล้วก็ลบเองหลายรอบละ
อ๋อ ที่ไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเพราะพรรคประชาชนส่งนายเสกสิทธิ์แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม หรือม็อบสามนิ้วลงสมัครแทนและชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย เปิดเผยในรายการถกไม่เถียงทางสถานีโทรทัศน์ช่องวันสามสิบเอ็ด ในตอนหนึ่งระบุว่าที่ถูกกล่าวหาว่าไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วออกมาโวยวายทำไมไม่ไปลงพรรคอื่นลงปาร์ตี้ลิสต์พรรคอื่นก็ได้ทำไมไม่ลงแล้วทำไมถึงมาบอกว่าเคารพในการตัดสินใจของพรรคและไม่ได้คิดว่าจะลงต่อไม่เคยไปลงสมัครพรรคไหนไม่เคยไปคุยกับพรรคไหนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคอรหาที่ว่าไม่ได้ลงต่อแล้วมาโวยวายคุณต้องลบออกไปจากสมองเลยคนที่มาคอมเมนต์เป็นหมื่นเป็นแสนคอมเมนต์คอมเมนต์เดียวกัน iSpector C ที่อยู่ชั้นสี่ตึกอนาคตใหม่ถ้าคุณไม่หยุดดิฉันจะตัดไฟนะคะดิฉันบอกก่อนทำไมจะไม่รู้ ไอ โอ มีทุกพรรคค่ะคุณมีทุกพรรคอยู่แล้วฟ้องก็ฟ้องค่ะถ้าอย่างนั้นก็ปิด Spectre C ไปเลยค่ะถ้าเกิดจะฟ้องมันต้องมีหลักฐานสิคะถูกไหมเป็นหมื่นเป็นแสนคอมเมนต์เลยเหรอ โห เมื่อถามว่าจุดเริ่มต้นที่ฟาดแรงคืออะไร ทนไม่ไหวเหรอที่นายณัฐพงษ์ร้องไห้ในรายการสรยุทธ์นางสาวทิศนากล่าวว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการร้องไห้คนที่เป็นคนรักพรรคประชาชนตนรักพรรคถ้าไม่รักพรรคคงย้ายไปพรรคเพื่อไทยหลังจากที่ออกเมื่อถามว่า Spectre C คืออะไรนางสาวทิศนากล่าวว่าเป็นหน่วยงานไอทีของพรรคประชาชนแต่ไม่ได้มาชี้แจงกับสสโดยตรงว่าทำงานอะไร แต่ก็จะมีคนคอยมอนิเตอร์คอมเมนต์หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับพรรคไม่ว่าจะเป็นทางสื่อมวลชนพูดถึงพรรคยังไงเอ่อทั้งฝั่งท็อปนิวและฝั่งที่เชียร์พรรคประชาชนแล้วแก้ตัวให้พรรคชี้แจงให้มันถูกร่องถูกรอยว่าไม่ได้ถูกเข้าใจผิดเป็นคนที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ได้ถามรายละเอียดแต่ตนทราบว่าเขาทำเรื่องนี้คอยมอนิเตอร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับทางการเมืองและพรรครวมทั้งเป็นทีมที่ทำคอนเทนต์ด้วยเป็นการตอบโต้ด้วยการทำคอนเทนต์บางทีมันก็ไม่พอเพราะบางทีเวลา ไอ โอ อย่างของกองทัพมาลง หรือ ไอ โอ นางแบกกลุ่มผู้สมัครเอ่อผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาลงมันก็จำเป็นที่จะต้องตอบโต้ด้วยคอมเมนต์โพสต์อย่างเดียวมันก็ไม่พอมันก็ต้องมีทุกพรรคไม่ใช่เรื่องผิด เดี๋ยวนะไอแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่า ไอ โอ ป่าวะ ไอ โอ มันต้องแบบว่าเข้าไปด่าเข้าไปถล่ม fake news มั่วๆแบบนี้ป่ะอันนี้คือที่เขาอธิบายคือคอยสอดส่องความคิดเห็นบนโลกออนไลน์และคอยแก้ไขความเข้าใจผิดถ้าแก้ไขด้วยข้อเท็จจริงมันก็ไม่ใช่ ไอ โอ ป่ะวะเออดิฉันไม่ได้บอกว่าพรรคประชาชนเป็นคนเลวที่มี Spectre C เขามีกันทุกพรรคดิฉันไม่เคยโดนถล่มโดย Spectre C มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ดิฉันโดนถล่มโดย ไอ โอ ส้มเป็นครั้งแรกแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยโดนก่อนหน้านี้จะโดนนางแบกแล้วก็กองทัพรักหนึ่งหนึ่งสอง save หนึ่งหนึ่งสองอะไรอย่างนี้ที่มาถล่มดิฉันรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมว่าบริษัท Spectre C จำกัดเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสาม ทุนจดทะเบียน หนึ่งจุดสี่สาม ล้าน ตั้งอยู่ที่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครดำเนินธุรกิจหลักด้านการให้คำปรึกษากฎหมายและทนายความโดยมีข้อมูลความเชื่อมโยงกับฝ่ายการเมืองและเคยได้รับงานจ้างผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ สรุป ไอ โอ หรือไม่ใช่ ไอ โอ ลองวิเคราะห์ดู จากที่แก้วตาเอ่อพี่แก้วตาอ้างว่าพรรคส้มมี ไอ โอ และเชื่อมโยงกับบริษัท Spectre C ที่อยู่ชั้นสี่ของที่ทำการพรรค
หลังจากที่มันออกมาพ่นน้ำลายก็มีสื่อมวลชนขอเข้าไปขอถ่ายและตวอนจะสอบทันทีสรุปไม่มีครับ
อืม ก็คือมีคนเข้าไปตรวจสอบสรุปก็ไม่มี แต่มีข้อแย้งดังนี้จากหลายๆที่คอมเมนต์แย้งกัน หนึ่ง ทีมสื่อไม่เท่ากับ ไอ โอ เออ อันนี้ก็ที่บอกไปแล้วนะว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างเดียวกันนะ ทีมสื่อกับ ไอ โอ เนี่ย ฝ่ายที่มาโต้แย้งยืนยันว่าสิ่งที่มีคือทีมสื่อสารของพรรคทำกราฟิกวิดีโอและงานสื่อ ไม่ใช่ปฏิบัติการบอทหรือปั่นข้อมูลโจมตีใคร สอง ชั้นสี่ไม่ใช่ห้องลับทำ ไอ โอ ชั้นสี่เป็นพื้นที่ทำงานของฝ่ายทะเบียนและกฎหมาย ไม่เคยปิดกั้นการเข้าไปถ่ายทำ และไม่ได้เป็นศูนย์ปฏิบัติการลับตามที่ถูกกล่าวหา สาม Spectre C เป็นบริษัทผลิตสื่อ เคยถูกว่าจ้างในการทำสื่อ เช่นกราฟิกหรือวิดีโอ หากใช้งบกองทุนกกต.ก็ต้องชี้แจงตามระเบียบ สามารถตรวจสอบข้อมูลบริษัทได้ในที่สาธารณะ ส่วนทางด้านคุณไอติมโฆษกพรรคประชาชนยืนยันชัดว่าพรรคไม่มีการว่าจ้างบริษัทใดมาทำ ไอ โอ และอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะชี้แจงหรือพิสูจน์ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอย่างไรเพื่อให้ประชาชนสิ้นข้อสงสัย พร้อมระบุว่าหากมีข้อกล่าวหาที่คลาดเคลื่อนพรรคจำเป็นต้องออกมาชี้แจง แต่ถ้าเป็นเพียงความเห็นก็ขอให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินเอง อ่ะ อันนี้เป็นคลิป นี่เป็นตึกของพรรคที่เดือนที่แล้วผมก็ไปมานะ หรือว่าต้นเดือนนี้ว่าจำไม่ได้ละ แต่ก็เพิ่งไปมาไม่นาน หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ ทางเข้าเนี่ย เข้าตรงนี้ อันนี้คือเป็นคลิปเมื่อสองปีที่แล้วนะ เขาไปย้อนดูกันว่า โอเค พรรคนี้เป็นยังไง อันนี้พี่กิฟต์เหรอ
ไงบ้างนะคะ วันนี้เป็นคิวของพรรคก้าวไกลค่ะ
ไม่ใช่พี่กิฟต์แล้ว เจกิฟต์แล้วนี่ อันนี้เจกิฟต์นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูเร็วๆ ว่าชั้นสี่เนี่ยสรุปสามปีที่แล้วเป็นอะไร อันนี้คือเป็นห้องของแต่ละคนมีชื่อติด คนที่มาก่อนการเนี่ย
อันนี้ถามในมุมว่าแต่ละห้องอ่ะอันนี้มาสังเกตฮะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
เนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดเข้ามาประชุมในห้องนี้มั้ง ที่เข้าไปประชุมกันที่มีที่มีผมมีนายแล้วก็มีคนของทางพรรคส้มด้วย ห้องนี้แหละ
ข้างนอกเป็นอลันทัวริงโรซาพาร์ค
ชั้นสาม ไม่ได้ไปชั้นสี่
บาร่าแต่ห้องใหญ่สุดตรงเนี้ย
พื้นที่
อันนี้คือไปชั้นสี่แล้วป่ะ หรือว่ายังเป็นชั้นสามอยู่
เมื่อกี้เห็นน่าจะมีบุคคลสำคัญอยู่ในพื้นที่สองคนนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ยังชั้นสาม
รายการฟาร์อาเดินเอา heart rate ขึ้น
อ่าทีนี้คือมีลิฟต์นะคะแต่ว่า
อันนี้ชั้นสี่
อยากเดินขึ้นบันได
อันนี้ชั้นสี่อันนี้ชั้นของผมนะครับก็มีทีมงานของพรรคก้าวไกล
เฮ้ย ชั้นของผม พิธาเป็นหัวหน้า ไอ โอ พิธาเป็นหัวหน้า ไอ โอ นะ นี่ย้อนกลับไปดูมีหลักฐานนะ
อยากเดินขึ้นบันได
อันนี้ชั้นสี่อันนี้ชั้นของผมนะครับ
ชัดเจนเลยชัดเจนเลยอันนี้ หัวหน้าพรรคเป็นตอนนั้นคุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคป่ะนะหรือว่าเป็นแค่แคนดิเดตแต่ไม่รู้ว่าเป็นหัวหน้า ไอ โอ แน่นอน
ทีมงานของพรรคก้าวไกลอยู่ในนี้ครับแล้วก็เป็นบัญชีก็ดี
โอ้โหดูดิ จะเข้าไปต้องมีสแกนนิ้วด้วยนี่เป็นความลับนะเป็นความลับของพรรคคนนอกห้ามเข้านะเนี่ย
เป็น
เฮ้ยโอ้โหสแกนไม่ติดด้วย ยังไง ยังไงเนี่ย
อ๋อเขาได้ละเขาได้ละ
เดี๋ยวเข้าห้องผมก่อน
หูย รีบเบนกล้องหนีเลยนะตะเกีย ไอ โอ นั่งกันอยู่เต็มเลย
โอเค อันนี้เป็นเป็น
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่สองคนนี้ก็ ไอ โอ นะ
ห้องของคนที่ทำงานเจอกันบ่อยๆตอนแรกมันไม่ภาคนี้จะไม่มีแบบห้องของหัวหน้าห้องเดียวแล้วก็ทั้งฟลอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพราะอยากให้อยู่ร่วมกันด้วยกันหมดเลยก็จะมีคุณชัยธวัฒน์
คืออยู่ด้วยกันหมดเลย
ตุลาธนเลขาพรรคนั่งอยู่
คุณชัยธวัฒน์เดี๋ยวนะโหดีนะเขาขึ้นภาพด้วย ไม่ใช่ผมนะครับเนี่ย คนละนามสกุลนะ คนละนามสกุลหน้าก็ไม่ใช่นะอันนี้ เกือบโดนเกือบโดนหาว่าเป็น ไอ โอ ด้วยละ
นี่นะผมก็จะนั่งอยู่ฝั่งนี้
อ๋อคือคุณทิมนั่งตรงนี้เลย
ครับแล้วก็นี่ก็คือผู้ช่วยผู้ช่วยผมคนนี้คือผู้ช่วยพี่จอนจอนก็คือจอนจอนพิชารองหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคคนที่อยู่รองหัวหน้าอีกคนนึงที่ไม่ยอมจำนนและไม่ยอมอยู่ห้องเดียวกับผม
อันนี้คือออฟฟิศของ ไอ โอ หมดเลยเหรอ
อ่ะคุณหน้าคุณตากันดีสวัสดีค่ะ คุณสิริกัญญานะคะคุณใหม่นะคะ
ดิฉันขอใช้สไลด์นะคะสำหรับมาตราสี่ค่ะยังจะขอ
เอา ไอ โอ ไปเป็นสสด้วยเหรอ เออโหยคนหนึ่งควบหลายตำแหน่งกันเนี่ยเช้าอภิปรายเย็นเป็น ไอ โอ เช้าประชุมสภาเย็นมานั่งหน้าคอมเป็น ไอ โอ เช้าไปเป็นฝ่ายค้านเย็นมานั่งด่าคนในเน็ตเป็น ไอ โอ เช้าไปยกมือโหวตเย็นมากดอีโมดโกรธเพราะว่าเป็น ไอ โอ เฮ้ยสรุปชั้นสี่มันชั้น ไอ โอ ป่ะเนี่ย Spectre C ยังไงจริงๆ Spectre C อยู่ชั้นห้าเอ้าแย่แล้วผิดชั้นเพราะเรามันคนละชั้นนะพี่บ่วงเข้าไปดูข่าวล่าสุดหน่อยที่เข้าไปตรวจสอบชั้นสี่วันนี้สดๆเลย ข่าวล่าสุดดูตรงไหนครับ มีลิงก์ไหม มีใครมีลิงก์ไหม จริงๆมันอยู่ระหว่างชั้นสี่กับห้า ต้องไปได้หนีไฟเหรอชั้นสี่เศษสามส่วนสี่โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วจะไปฮอกวอตส์เหรอ Friends Talk เหรอ ไหน Friends Talk อันนี้มันวันพรุ่งนี้นี่ วันพรุ่งนี้ตอนบ่ายสดช่อพาค้นตึกประชาชน มี Spectre C ไหมแต่อันนี้มันพรุ่งนี้เขาก็บอกว่าเตรียมการได้หรือเปล่ามันไม่เดี๋ยวนี้ทันทีนี่เนี่ยเหรอ อ๋ออันนี้พาทัวร์ที่ตั้ง ไอ โอ ชั้นสี่พรรคประชาชนสิบสี่กุมภา อ๋อนี่คือแบบว่าเมื่อตอนเที่ยงเลย
สงสัยไงว่า เอ๊ะหรือว่าพอเป็นมัน
ก็ก็เปิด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 ดูได้ฮะก็
ไม่เปิดเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราไม่ใช่สายดีแต่หมายถึงว่าคนทั่วไปคะพอพอเป็นตั้งข้อสังเกตใช่ไหมแล้วใช่ใช่แล้ว
เออเนี่ยเอาหนังสือมาวางวางมากบเกลื่อนหรือเปล่าเนี่ยคือเอ้ยปกติคือวางหนังสือเอาไว้เยอะแยะเยอะแยะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พอมันเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บมัน ก็ทำให้คนคิดได้แต่ถามว่าให้เรา
Power Bank ใช้ในการคอมเมนต์
นี่
พิสูจน์เราพิสูจน์
อันนี้ power bank ของ ไอ โอ นะกดมือถือต้องใช้ power bank ไงมือถือมันสะดวกไงมันไม่ได้โต๊ะตั้งคอมอ่ะมันเป็น ไอ โอ ได้ทุกที่เอา power bank เสียบนี่หลักฐาน หลักฐาน Spectre C ไอ โอ ชั้นสี่ตึกพรรคประชาชน
ไม่ได้เพราะเรา
หลักฐาน
เราไม่ใช่พวกคอมพิวเตอร์พวกนักวิชาการคอมพิวเตอร์
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับแต่ว่าเปิดดูได้ครับว่านี่มันคือมีเอกสารจากการทำงานทั้งนั้น
เข้าใจ
นี่ไง
เลยครับ ปกติก็นั่งอยู่ตรงนี้เต็มนะฮะที่ใช้
นี่ไงปกติจะนั่งอยู่ตรงนี้เต็ม ไอ โอ นั่งอยู่เต็มชั้นยอมรับแล้วโดยปากคำท่านผู้นี้เป็นใครครับใส่เสื้อพรรคประชาชน
พนักงานประมาณกี่คน
นี่
ตรงนี้ประมาณสักสี่
ดูเลยเนี่ย
ห้าสิบคน
แล้วฝ่ายคอมพิวเตอร์นี่มีมีประมาณกี่คน
อะไรนะครับ
ฝ่ายคอมพิวเตอร์ที่เป็นฝ่ายเป็นพนักงานคอมพิวเตอร์ที่ทำงานด้านไอที
เปิด chat ให้ด้วยผม
ก็ประมาณสักสามสี่คน
มี ไอ โอ สามสี่คน
เท่านั้นเอง คงไม่ให้มานั่งทำจริงๆ ไอ โอ มันคงไม่มานั่งทำงานกัน
ถ้าทำก็คงจะไปทำที่
แบบนี้นะฮะ
safe house อะเนาะ
ไอ้ดูดิ
อ้าวตะกี้บอกว่าไม่ได้มี ไอ โอ ถ้ามี ไอ โอ คงไม่ให้มานั่งทำตรงนี้อ้าว สรุปเฉลยหรือยังว่ามีหรือไม่มี
ถ้าความเข้าใจพี่อะนะเออพี่ดูหนังมากไปที่ว่าเขาต้องมี
เราไปเดินดูของเราดีกว่าเราไม่เชื่อเขา ไม่ไม่ไม่เราไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเขาเราต้องดูเอง
คือผมก็ยืนยันข้อเท็จจริง อันนี้มันก็คือตั้งคำถามถึงถึงตรงนี้ผมก็ให้เปิดดูแต่ว่ามันก็เข้าใจว่าสงสัยก็สงสัยต่อไปเรื่อยๆเราก็
เข้าใจ
ก็ยืนยันตามข้อเท็จจริงอ่ะ
เช็คกับช่างแอร์ก็ได้ว่าเราเพิ่งสั่งจริงๆให้ทำแอร์ไปที่มันเสียเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงอยู่นะฮะว่าไม่ใช่ว่าต้องจะได้หายข้อสงสัยเนาะว่าเฮ้ยเรามาทำแอร์ช่วงนี้เลยจริงๆหรือเปล่าไปถามดูนะฮะเพราะว่าเขามีการรื้อท่ออะไรไปก่อนหน้านี้
อันนี้สงสัยอยู่ว่า
สองสาม วันแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งทำคือ
แล้วไหนอ่ะชั้นสี่เศษสามส่วนสี่ได้ไปดูยังเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ปะที่มันเป็นแบบเต็นท์เล็กๆอ่ะแต่ว่าพอเข้าไปมันเป็นห้องใหญ่ๆอ่ะไอชั้นสี่เศษสามส่วนสี่นี่จริงๆเป็นทางหนีไฟที่แบบอาจจะดูเหมือนเล็กแต่พอเดินเข้าไปปุ๊บมันเป็น บันไดวนที่เป็นแบบว่าบันไดวนแบบไม่รู้จบอ่ะเป็น infinity แล้วก็มี ไอ โอ นั่งกดโน้ตบุ๊กกันอยู่แบบเป็นหมื่นเป็นแสนคนตรงไอ้บันไดวนนั่นน่ะไอชั้นสี่เศษสามส่วนสี่อยู่ไหน
คืนนี้เมื่อคืนนี้หรือวันนี้ตอนเช้านะครับอันนี้มันทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทางอาทิตย์นี้ที่ผ่านมานะฮะ
แล้วเดี๋ยวให้ดูได้ว่าชั้นสามมีก็คือคนที่ทำงานชั้นสี่อ่ะตอนนี้ย้ายไปทำงานชั้นสามชั่วคราว
ใช่
ก็เดี๋ยวให้ดูก็ได้ว่ามีการตั้งโต๊ะ
คือ
ไอ โอ ย้ายไปชั้นสามแล้วมาชั้นสี่ก็ไม่เจอเลยเนี่ยคนนี้ชื่อไอติมใช่ไหมเขาบอกเองเนี่ยมีย้ายไปทำชั้นสามแล้ว
ข้าพเจ้าเหนื่อยโรเพลย์เป็นไอโอแล้ววะบ่วง
อะ
ก่อนเลือกตั้งใช่ไหมคะ ที่ย้ายไปชั้นสาม
เมื่อวันไหนครับ
อันไหนครับ
ที่ย้ายไปชั้นสามนี่
เพิ่งเสียปะ
ดูสองสี่ศูนย์เห็นเต็มตา
ดูตรงนู้นอีกอ่ะไปดูต่อไปดูต่อดูดิ พิรุธเพียบเลยเนี่ย
ไหนนี่มันสองสี่หนึ่งแล้ว
ดูต่อดูดิ
สองสามเจ็ด สองสามเก้าไหน สองสี่ศูนย์เห็นเต็มตา
พิรุธ
สองสี่ศูนย์ สองสี่แปดเหรอสองสี่ศูนย์ไม่ใช่สองสี่แปด
เพียบเลยเนี่ย ผมไม่ไว้ใจ มีไหม
แมว
นั่นไง
มีแมว
มีแมว
นี่
นี่มาดูตรงนี้นี่เฮ้ยผมเจอแล้ว คีย์บอร์ดใช้ในการคอมเมนต์
ไหนโอ้ย
นี่ไงดูดิคอควายยุบเปล่า เดี๋ยวดูอ่ะ
คอควายอยู่ตรงไหน
ถ้าคอควายยุบเนี่ยต้องไปพิมพ์ในสรยุทธ์ เดี๋ยวดูก่อนนี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงตะกี้มีคีย์บอร์ด นี่มีหน้าจอคอม เจอ พี ซี ก็รู้แล้ว ชัด คอม ไอ โอ
นี่ไงชัดเลยน้ำปลาบนโต๊ะทำงาน
ก็ตอนทำหน้าที่เป็น ไอ โอ ก็หิว ก็ต้องมีน้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาล น้ำปลาโชยุหรือเปล่า
มีไหมเดี๋ยวดูดิ เนี่ยคนนี้แบบ อันนี้คนนี้เนียนนะทำเป็นฟุ้งฟิ้งเป็นแบบชมพูชมพูอะไรอย่างเงี้ยคนนี้เนียนคนนี้เนียนมาก
เป็น ไอโอ ผู้หญิง
แถมมีเลิกบัญชีบัญชงบัญชีมาด้วยแต่ว่าหารค่าข้าวไงไอโอแม่งไม่แบบไม่แดกข้าวแบบ แล้วแบบต้องหารกันแล้วแอร์ก็เสียเดี๋ยวไปดูในนู้นห้องดูห้องบัญชาการหน่อยห้องบัญชาการ มีหมวกกันน็อกปิดไว้ปิดบังหน้าตาด้วยผมเห็นยัง นู่นไง
มันทางตัน
เดี๋ยวไปดูห้องนู้นไปดูห้องนู้นมีหมวกกันน็อกในการปิดบังหน้าตาด้วย หลักฐานแบบเยอะมากเลยเนี่ยคุณหลักฐานทั้งนั้นเลยเนี่ยผมขออนุญาต เนี่ย
นี่
นี่ไงนี่ไง นี่ไงวอลลุ่ม มีจอ
นี่
วอลลุ่ม อ่าอันนี้คือห้องเลขาห้องหัวหน้าใช่ไหมฮะ
อ้าวก็ตะกี้ก็ดูไปแล้วไอ้คลิปย้อนหลังสามปีที่แล้วอ่ะเนี่ยห้องหัวหน้า ไอ โอ อยู่เนี้ยมีหัวหน้า ไอ โอ คนหนึ่งมีเลขา ไอ โอ อีกสองคน
มันก็คือมีที่เขาที่เขาตั้งที่เขาเขาไปพูดก็คือมีชั้
เนี่ยอันนี้โต๊ะหัวหน้า ไอ โอ
นสี่ชั้นห้าใช่ป่ะ
แล้วก็ข้างๆก็เป็นโต๊ะรองหัวหน้า ไอ โอ เนี่ยข้างๆเนี่ย
แล้วในนี้คือชั้นสี่ใช่ป่ะครับแล้วชั้นห้าคือชั้นอะไรฮะ
เนี่ยไอโดเรมอนตัวเนี้ยตัวเดิมเลยตัวนี้มีกล้องอยู่มีกล้องจับอยู่เวลาหัวหน้าไม่อยู่จะดูว่า ไอ โอ ในห้องทำงานหรือเปล่าแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วสรุปชั้นสี่ชั้นสี่ตึกพรรคประชาชนนะมี ไอ โอ นะ Spectre C ชัดเจนนะนี่วันอยู่บำรุงโพสต์ข้อความสั้นๆแต่ชาวเน็ตเข้าใจโอเครู้เรื่องแอร์เสียเอาผ้าคลุม คือเขาจะสื่ออะไรคุณวันอยู่บำรุงเขาต้องการจะสื่ออะไรแอร์เสียเอาผ้าคลุมแอร์ออ่างเสียสอเสือเอาออ่างผ้าผอพึ่งคลุมคอควายออ่างสอเสือไอเฮ้ยเขาจะด่าใครคำว่าแอร์เสียเป็นคนรับด่าด่าคำว่าคำว่าไอแต่ว่าเอาผ้าคลุมเป็นคนรับหมายถึงใคร เป็น puzzle ผมไม่สามารถแก้ปริศนานี้ได้รู้แค่ว่าแอร์เสียเนี่ยเป็น code word คำว่าไอแน่นอนคอควายเนี่ยน่าจะ เป็นคำหยาบคอควายนี่เป็นคำหยาบแน่นอนเอาไว้ว่าเพศชายแน่นอน ไม่รู้ฮะตีความอะผมตีความคนเราเนี่ยมันต้องรู้ลึกตื้นหนาบางมันต้องอ่านเหนือใต้ออกตกมันต้องอ่านแบบชั้นซ้อนชั้นซ้อนชั้นนะต้องรู้ความหมายแบบเบื้องหลังที่เขาวางไว้แต่ว่าตีไม่ออกผมตีไม่ออก โอ้ ปวดหัวเลยไปนอนคิดก่อนแล้วกันผมขอไปนอนคิดก่อนว่ามันแปลว่าอะไรนะวันนี้ stream เท่านี้แหละวันนี้พักเท่านี้แหละเลิกแล้ว